C safe ค่ะปลุกเรียกคุณคุณคนไข้ไม่รู้สึกตัวค่ะ ขอทีมขอรถ Emergency ขอเครื่อง defib ด้วยค่ะ ถอดเสื้อ ประเมินชีพจรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่มีชีพจรปั๊มหัวใจเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาเครื่อง defib นะคะขอดูที่
แปด
pattern mode ก่อน
สองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หยุดสักครู่นะคะหยุดสักครู่เป็น วี เอฟ ค่ะปั๊มต่อไปก่อนค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เลือกพลังงานนะคะ
สองสามสี่
ขอ สองร้อยจูลนะคะ
หก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
ปั๊มไปก่อนค่ะ ฉันถอย
สอง
คุณถอย ทุกคนถอยค่ะช็อกค่ะ ปั๊มต่อเลยค่ะ นับสองนาทีให้ด้วยนะคะ
หนึ่งสอง
ปั๊มสามสิบเป่าปากสองนะ
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ขอ ไอ วีค่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ขอซักประวัติคนไข้นะคะ คนไข้เป็นอะไร
ไอ วี เปิดแล้วครับ
เออเป่าปากสองขอหลับนะคะ ซี บี ซี บี เอ็น creatinine electrolyte คนไข้มีเจ็บหน้าอกอะไรมาด้วยหรือเปล่าคะ
สี่ เก้าสิบ
ขอ ดี พี เอส ด้วยนะคะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบสอง
ระหว่างนี้ขอติด
สี่ยี่สิบห้า
lead นะคะ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ขออนุญาตนะ ปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ สลับด้วยนะ
สาม
ทุกสองนาทีสลับด้วยนะคะ
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้า
ติด lead เสร็จแล้ว แล้วเขาติดเป็น lead สองนะคะ
สี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
lead หนึ่งค่ะ
สองนาทีแล้วบอกด้วยนะคะ
อีกยี่สิบวิค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อีกสิบ
ยี่สิบหนึ่งยี่สิบสอง
เก้า
สามสี่
แปด
หกยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
ขอพี่ชาย
เก้าสิบ
หก
lead หนึ่ง
ห้า
lead สอง
สี่
ค่ะ
สาม สอง หนึ่งครบสองนาทีครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่มีชีพจรนะคะ ขอช็อกนะคะ ฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยค่ะช็อกค่ะปั๊มต่อเลยค่ะสองนาทีนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ช็อกครั้งที่สองนะคะ ขออะดรีนาลีนนะคะหนึ่งมิลลิกรัม
กำลังเตรียมให้อยู่ครับ
อ่า ไอ วี แล้วก็ให้ push saline ตาม ยี่สิบซีซีนะคะ
ครับกำลังเตรียมอยู่ครับ
แล้วก็เตรียม E T นะคะ
เป่าหนึ่งเป่าสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปด ห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสอง
ถอยหน่อยถอยหน่อย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าเจ็ดเปลี่ยนค่ะ
ขอโบคัสนะคะ อยู่ไหน ใส่ถุง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่ง
ครบสองนาทีแล้วบอกด้วยนะคะ
สองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
ขอแคปโน้ตด้วย
คิวลึกเท่าไหร่เบอร์อะไรครับ
สองยี่สิบสามยี่สิบสี่
คิวเจ็ดจุดห้าโน
ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสิบหนึ่งสอง
อ่า mark mark ยี่สิบสองนะคะ คิวเบอร์เจ็ดจุดห้านะคะ
Pressure ครับ pressure เท่าไหร่ครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้า
cuff pressure ขอโทษค่ะ pressure สามสิบนะคะ
เจ็ดแปดเก้า
ครับนะครับ pressure สามสิบนะครับ
สิบ หนึ่งสอง
ค่ะ
เวลาสิบห้าสามห้านะครับ
สี่ เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
โอเค
ครบสองนาทีได้อีกสิบ
ยี่สิบเจ็ด แปดเก้าสามสิบ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ สาม สอง หนึ่ง
พอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่มีชีพจรค่ะ ปั๊มต่อนะคะ
หนึ่งสองสามสี่
เอาสองร้อยจูลครั้งที่สามนะคะ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอเจลด้วยค่ะ
เอ็ด สองสิบสามสิบสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ชาร์จนะคะ ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย ช็อกค่ะ ช็อกครั้งที่สามนะคะ ปั๊มต่อเลยค่ะ ขอ amiodarone นะคะ
หนึ่งสอง
สามร้อยมิลลิกรัม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
บวกน้ำ ยี่สิบซีซีไอ วี push ช้าๆนะคะ
คอร์โดโลนฉีดเวลานี้ครับ
เอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
คัดผ่านเยี่ยมไป